สวัสดีจ้า วันนี้มากินลูกชิ้นย่างนะจ๊ะเด้อย่างไปกินไปนะจ๊ะเนาะ นี่กำลังย่างอยู่นี่จ้ะ ย่างมากินลูกชิ้น ย่างข้าวโพดย่างเห็ดย่างนำกันเด้อจ้ะเด้อพี่น้องรอบบ่าย กินก่อนเติมพลังก่อนจ้า ย่างไปกินไปพี่น้อง มากินนำหนิงเด้อจ้าเด้อ สวัสดีรอบบ่าย หิวบัดนี้ กินข้าวมาตั้งแต่วัดแล้ว ไปใส่บาตรวัดเนาะจ้ะเนาะ ถั่ว แตงพี่น้อง ถั่วปลูกเอง อยู่สวน ย่างไปกินไปฮ้อนๆเนาะจ้ะเนาะ มากินนำหนิงนะจ้ะเด้อ มากินนำกัน ลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นหมูจ้ะ ปิ้งไปกินไปอากาศร้อนอยู่ดอกแต่ว่ากะ คิดอยากมันมีในตู้เย็น ก็เลยว่าเออย่างลูกชิ้นกินก่อนนะกินแล้วก็สิได้เตรียมของพี่น้อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เฮ็ดปลาร้าสับ เฮ็ดปลาร้าสับสิเฮ็ดปลาร้าสับมื้อนี้ได้คิวเฮ็ดปลาแดกปลาร้าบองจ้ะ ข้าวโพดก็เอามาย่างจ้ะ ย่างไปกินไปฮ้อนๆมากินนำกันเด้อจ้ะเด้ อย่างมาให้ลูกชายนำเดี๋ยวเพิ่นก็เลิกโรงเรียนมาจ้ะ เลิกโรงเรียนมาก็หิวเนาะนักเรียนเนาะจ้ะเนาะ พามากินตอนบ่ายอีกแล้วจ้า ถั่วปลูกเอง กินนำกันได้จ้าเด้อรอบบ่ายจ้ะมื้อนี้ก็ไปวัดเนาะจ้ะเนาะเอาบุญมาฝากทุกๆคนเนาะจ้ะเนาะสำหรับคนที่ ติดภารกิจบ่ได้ไปเฮ็ดบุญวันนี้มื้อนี้วันพระเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณ ทุกกำลังใจขอบคุณที่เข้ามาดูช่องน้อยๆของหนิงนะจ๊ะเนาะ พี่ป้าน้าอาน้องนุ่ง ขอบคุณทุกๆท่านที่ซอยเชียร์ซอยดันเนาะจ๊ะเนาะขอบคุณหลายๆ เป็นกำลังใจให้กันสู้ต่อไปเนาะจ้ะเนาะ สู้ไปนำกัน ถึงเฮาสิก้าวทีละก้าว ก้าวช้าๆ แต่เฮาก็ก้าวด้วยความมั่นคงเนาะพี่น้องเนาะ ฮักกันโดนๆ เด้อ ฮักน้อยๆ แต่ฮักโดนๆ เด้อจ้ะเด้อพี่น้อง บ่ต้องฮักหลายก็ได้ ฮักน้อยๆ แต่ฮักโดนๆ แวะมาเล่นบ้านหลังนี้ แวะมาทักทายมาพูดคุยกันได้จ้ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ เฮาก็สิสู้ไปนำกันนี่ล่ะจ้ะ ถือว่าทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะจ้ะเนาะ พูดคุยตักเตือนกันได้ มีหยังที่เฮาเฮ็ดผิดเฮ็ดพลาด ให้กำลังใจกันและกันเนาะจ้ะเนาะ ฮักกันโดนๆ คือข้าวเหนียวเฮานี่ แฮ่งปั้นแฮ่งเหนียว แฮ่งแน่นเนาะจ้ะพี่น้อง ลูกอีสาน ฮักน้อยๆ แต่ฮักโดนๆ เนาะจ้ะเนาะ ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาก็ดูแลสุขภาพแหน่เด้อจ้ะเด้อ ดูแลสุขภาพ สู้ๆ จ้ะ ผู้ใดอยากมาบ้านก็ขอให้ได้มาไวๆ เนาะจ้ะเนาะ ให้ทุกอย่างมันคือเก่า ไปมาหาสู่กันได้คือเก่าเนาะจ้ะ ให้กำลังใจกัน หลายเด้อจ้ะ มาเด้อจ้ะ จ้ะ มากินกับหนิงเด้อจ้ะเด้อ กินนำกันแซ่บๆ เห็ดเข็ม เหลืออันเห็ดหมูกระทะมื้อนั้น ก็เลยเอามาปิ้งมาย่างกินเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้อุบลบ่มีฝนนะจ้ะ แต่ว่าครึ้มเบิดมื้อ อยู่บ้านบ่มีฝนจ้ะ ครึ้ม ทางผู้เพิ่นน้ำท่วมแถวเพิ่นก็สิไคแน่ละติเนาะจ้ะเนาะ ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีสู้ๆจ้ะ สู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกคน ก้าวผ่านเรื่องร้ายๆไป ทุกคนก็ต้องเจอ แต่เฮาก็สู้เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง สู้ไปด้วยกันมื้อนี้หนิงก็ไปทำบุญใส่บาตรวัดป่าจ้ะเป็นอีกวัดหนึ่งบ่แม่นวัดที่หนิงเคยถ่ายเด้จ้ะ วัดนั้นเพิ่นสิมีแต่หินมีแต่ภูแต่ผา วัดที่หนิงลงคลิปไปหาหน่อไม้ไปปลูกต้นไม้ให้เพิ่นนั่นกับวัดที่ไปมื้อนี้คนละวัดจ้ะ วัดป่าใกล้ๆบ้านหนิงสิมีอยู่สองวัดจ้ะ ผู้ใดผ่านมาทางสิรินธรอยากมาไหว้อยากมาหดน้ำมนต์มาได้แล้วจ้ะเด้อ ผู้ใดสิมาเที่ยวเขตนี้แวะ ต้องล่วงหน้าจักหน่อยหนึ่ง เทื่อเพิ่นบ่ได้อยู่จ้ะ ยามเทื่อเพิ่นก็ติดกิจนิมนต์จังซี้เนาะ ญาติโยมเพิ่นมาหาหลาย ยามเทื่อเขาก็นิมนต์เพิ่นไปนั่นไปนี่นะจ๊ะ ก็ต้อง บอกเพิ่นไว้ก่อนว่าสิมีญาติโยมมาหา เฮาอยากรดน้ำมนต์อยากเฮ็ดหยังก็ได้จ้ะ ก็ได้เวียนมาเล่นได้นะจ๊ะ วัดนี้หนิงก็ไปประจำ วัดบ้านก็บ่ค่อยได้ไปเพราะว่าวัดบ้านเพิ่นก็สิมีคนในหมู่บ้านไปอยู่แล้วแม่นบ่จ้ะแต่วัดป่านี่เพิ่นสิบ่ค่อยมีญาติโยมไป เพิ่นสิอยู่แบบป่าๆเลยนะจ๊ะ ไปที่นี่ชีพามเฮ็ดกับข้าวนึ่งข้าวเฮ็ดพวกให้เพิ่นฉันนะจ๊ะ10 โมงเพิ่นฉันเช้านะจ๊ะเนาะ พระเพิ่นก็มีอยู่10รูปพุ่นเด้จ้ะ มีอยู่10รูป ก็จะมีเนี่ย ชีพราหมณ์นึ่งข้าว เฮ็ดกับข้าวตำแจ่ว ผักเพิ่นสิช่วงนี้เข้าพรรษาเพิ่นสิฉันผัก ถ้าออกพรรษาเพิ่นสิฉันได้แต่ไข่จ้ะ เพิ่นสิบ่ฉันพวกหมูพวกปลาพวก สิ่งมีชีวิตนะจ๊ะเพิ่นบ่ฉันจ้ะวัดนี้ อากาศก็อ้าวอ้าวเลยจ้ะมื้อนี้ ฝนบ่ตกก็อ้าวอ้าวก็บ่มีแดดแต่ว่าก็อ้าวเอาแท้ๆ ปิ้งไว้เพื่อลูกชายนำจ้ะลูกชิ้นหมูเลยจ้ะเด้อ ลูกชิ้นหมู จักหน่อยก็เลิกโรงเรียนมาเพิ่นก็หิว ข้าวโพดก็ข้าวโพดปิ้ง กินแค่นี้ก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ย พูดคุยจับไม้จับมือกันได้เนาะจ้ะเนาะ ทักทาย รอบบ๊ายบาย บ่มีหยังหลาย สุกบ่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะเนาะพามากินลูกชิ้นรอบบ่าย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์กดติดตาม กดกระดิ่งกดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อจ้ะเด้อ ฝากช่องน้อยๆของหนิงอุบลคนสิรินธรจ้ะขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย เอื้อยอ้ายน้องเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้ฝนฟ้ากะ มาหลายกะดูแลสุขภาพแหน่เด้อจ้ะเด้อ ฝากดูแลสุขภาพกัน ผู้ใดเฮ็ดงานก็ขอให้มีความสุขในการทำงาน ผู้ใดกำลังเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะเนาะดูแลสุขภาพนะจ๊ะเนาะคลิปนี้หนิงก็ขอ จบคลิปแค่นี้ก่อนมื้อหน้าฟ้าใหม่เฮามาพ้อกันใหม่ถ้ามีโอกาสถ้ามี โอกาสดีๆเนาะจ๊ะเนาะก็สิได้ไปถ่ายนั่นถ่ายนี่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามช่องหนิงอุบลคนสิรินธรเด้อจ้าเด้อขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย